ระวังนะระวังตกนะ
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาพาน้องมะลิมาเที่ยวนาน้องข้าวหอมนะครับเนาะมื้อนี้ มาเที่ยว มาเบิ่ง มูล พ่อเพิ่นสิแบ่งให้นะครับตัวเพิ่นสิแบ่งให้เฮ็ด โอ้ เนาะ พี่ล่ะพี่ทั้งพี่ทั้งพี่โอ้ย เออเติร์ดเลยครับ
หญ้า
หญ้าทั้งหญ้าทั้งมัน เนาะที่ทั้งพุ่นครับทั้งพุ่นโอ้นี่นะครับลูกน้ำ น้ำหน่อยเฮา อืมนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งต่อเนาะหาบอลจอดรถงามๆก่อน ไลฟ์สดก่อน เยี่ยมเลย
เยี่ยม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 
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาดำนาซอยแน่เด้อมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อ
มีแต่ ทีมงานคุณพ่อคุณแม่สวเด้อนี่ทีมงานสูงวัย ทีมงานสวนะครับเด้อนี่เด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับเพิ่นมา เอ่อ ดำนาซอยนะครับเนาะมื้อนี้ ทีมงาน ลูกผู้ใหญ่บ้านครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ อีสานบ้านเฮานะครับเนาะมื้อนี้ หลังสู่ฟ้านาสู่ดินนะครับกลมๆเงยๆ ครับลูกหลาน
เฮาซอยกินทำมาหากิน
ลูกหลาน เอฟ ซี อยู่
แอวมาซอยปวดแอว
<laughs> มาซอยปวดเอวนี่เด้อเพิ่นว่าวิธีการเฮ็ดจังไดผู้ใดปวดหลังปวดเอวมาเด้อบ้านเด้อบ่ต้องไปหาหมอนวดดอกนี่มานี่ล่ะ
มาดำหน้าก็
<laughs> ครับผม
เอายา
คุณพ่อคุณแม่บ้านเฮาล่ะ น้องอีดำ อ่าอำเภอน้ำขุ่นนะครับอยู่จังหวัดอุบลบ้านเฮานะครับ พี่น้อง มื้อนี้ ช่วงหน้าทำนานะครับเนาะทำนาหน้าฝน
จะบอกใครที่มักไหลเลย เอาอยู่
<laughs> คนละกาเพิ่นก็ถิ่มไว้แน่แล้วนะครับกาไว้น้ำหลังนะครับเนาะ อม อมเสียบอมเสียบนะครับ ทีนี้ก็เป็นวิธีดั้งเดิมแต่สมัย แต่กี้แต่เก่านะครับดำนาก็อมเสียบอมเสียบแนวนี้บางท่านก็มีเป็นไม้ไผ่ผู้ใดขี้คร้านเจ็บหลังปวดเอวเอาไม้ไผ่เสียบลงก็มีนะครับ <coughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลงอยู่บ่จักจักมัดหนึ่ง ย้อนความเก่าความหลังครับพี่น้อง ทั้งข้างเพิ่นก็สิเป็นว่านเอานะครับเนาะนี่ทั้งข้างเพิ่น ข้างหน้าข้างกันเพิ่นว่านเอานะครับ ข้างสระเพิ่นก็ปลูกหญ้านะครับเนาะ ปลูกหญ้าให้งัวนะครับ นี่ครับ แก่แล้วล่ะครับหญ้าก็ได้ แต่ว่าสิขึ้นเป็นลำฮอดคืออ้อยล่ะ ธุรกิจหลายโพดบ่ พ่อผู้ใหญ่บ่มีเวลามาเฮ็ด อาสิลงจวดช่วยเพิ่นอยู่ดอกครับจักหน่อย จั่งใด นี่ครับ สิลงจวดกับเพิ่นจักมัดก่อน ลองเบิ่งคือบ่
แต่เกิดพูดแล้วมันจม
จมบ่ครับ
จม มันโดดขาที่โดดเข้าไป
ขาผมมีขี้บาดเลยว่าลองใส่ ลองเบิ่งนะครับเนาะ
เดี๋ยวก่อน
อีสานบ้านเฮาครับ ลองเบิ่งครับคือบ่ ลกกามือเดียว
ราชการนอกสิบเอ็ดจ้ะ
ครับดึงมากอะให้ก่อนละ สามสี่ต้นพอ
ทำไมต้องมาหากิน บ่เปลี่ยนใจบ่ว่าแบบ
ไปนะ
อ๋อ จักนิดจักหน่อยเด้อบาดเอาพี่น้องเฮาสู้ๆครับ
เพิ่นอยากให้ไปนำบ่เปลี่ยนใจบ่
บ่เปลี่ยนใจบ่